โอ้ดิของแท้ครับของแท้ จากโลนี่โลหนึ่ง
โลนึงพอดีแหละ
โลหนึ่งตัวโลโลครับตัวโลโล นี่กำลังจะคั่วเกียดนะครับนี่คั่วไว้ครับเพราะว่า สดๆจากหนอง
สดๆจากฟาร์มดิ
สดๆจากหนองนะครับ พร้อมแล้วนะครับเตรียมพร้อมสะดุ้งห้าสิบนะครับ แหร้อยหนึ่งครับพี่น้อง น้องนี่ครับน้องนี่พนักงานเพิ่นกำลังจัดการอยู่นะครับเด้อ
แม่นแม่น
นี่ครับ
เอาไว้ย่อ
บรรยากาศ ลงหนองนะครับ
ตอนไหนแม่แล้วแม่รัต
มีถูกมีเทียนมาพร้อมในการขนาดนั้นนั่นโอ้รายการในการ
จ้าบ่ต้องถอนมีบ่ ผู้ใดค่ะผู้ใดค่ะได้การเนาะ
เพิ่น เพิ่นเอาเหล่าบ่จักเป็กอยู่ว่ะปูน่ะ
บ่ได้เอาดอก อืม
โอ้ปูเพิ่นบ่มักเป็ก
บ่ได้เอามาแหม่
เนี่ย
แม่รัตดาเขียนของแม่รัตดาก่อน
กับไฟแม่ขอกับไฟ
เอามาทั้งทีค่ะเดี๋ยวแหเดี๋ยวค่ะ
ยืมแน่ผู้ใดมีกับไฟ บ่มีก็สร้าง เกี่ยว หาปลา
หันกลับคุณด้วยเราเฮาบัดนี้แม่ อ้อมไปพุ่น จ้าอ้อมดีกว่า วันนี้เต็มแล้ว อ้อมเลยเฮาอ้อมไปเป็นเนี่ย วันนี้เนี่ย เออไล่มันจูกัน เออผู้เอ้ยสนอกให้ได้ผู้คนผู้คนเด้อผู้เพิ่นมาหา อย่าได้ขาดได้เกินเด้อของน้อยของใหญ่ก็ได้ผู้คนตัว ของน้อยของใหญ่ก็มีผู้อันเด้อค่ะเด้อ เจ้ายกค่อยๆสั่นแม่บางเจ้ายกแข้ง เบิดเลยดิ ยกแข้งก็สิโด่งเลย ไม่คันได้บาทละตัวสองตัวตัวหอดครับงัดของมันละผลเลย เห็นบ่เข้าไป น้ำท่วม เอาพวกไปพุ่
เรือกำลังเริ่มมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
ไปบักลาไป
โอ้ย
อีลาไปไปกินยาเด้อ ไปไปกินยาไป อิ่มปุดอิ่มมาไป
มีแต่ตัวพี่ๆ ส่วนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่อ้วน
อ๋อพี่เต็มเต็มสุรูสุรูอยู่
อ้วนแข็ง มันจะไม่ได้กินแล้ว
เอ้า ผู้ใหญ่บ้านออกโรงเองครับมื้อนี้ ทีมสะดุ้งกำลังมาครับ
มันนั่งมึง หาใคร
เนี่ยเด้อ อีซกบ่หรือยัง อีซก มันหาหกขีดนี่แหละ เกือบโลอยู่บ่หาหกขีด น่าได้แต่ข้าวออกลูก
ไปเขาอักลาก
ครับนี่
ปลาตัวน้อยปลาพวกตัวนี้ดอก
ปาด เออเอาขึ้นมาเบิ่ง เอาปลามาเมียนมาสั่นปลามาเมียน
เขียงก็มีดอยู่หั่นน่ะ
เงียง
น่าเขียงก็มีดอยู่หั่นน่ะ
ยายเราสิเฮ็ดดอกแล้ววะ
เอาใส่ตู้เย็นน่ะ
มาแล้วปลายกย่อแล้วนี่ ให้กูปลายกย่อ
มุนคุยตัวใหญ่ก็บ่มีเนาะมีแต่ปลา
ของแท้ของแท้
ยางสองเส้นสามเส้น
มันไปลักเสือเอาคือเมียจะมาเด้
แต่แต่แต่
สุดยอดสุดยอด
ปลาปลาเขาเอาน้ำเอาเขาดังกวดไปแล้ว
อืม
ถึงมาขายปัดเขาหัวดี
โอ้ดิของแท้ครับของแท้ จากโลนี่โลหนึ่ง
โลนึงพอดีละ
โลหนึ่งตัวละโลครับตัวละโล นี่กำลังสิคั่วเกี๊ยดนะครับนี่คั่วไว้ครับเพราะว่า สดๆจากหนอง
สดๆจากฟาร์มดิ
สดๆจากหนองนะครับ นี่กำลังมีการบุญแข่งเรือนะครับ นี่บุญแข่งเรือ โอ้ ของแท้ครับของแท้ เอาละครับนี่คือการวางแผนนะครับวางแผน โอ้โห เอาเบิ้งสัตว์ใหญ่ครับเบิ้งสัตว์ใหญ่บาดนี้ โซเน่โซเน่ โซเน่โซเน่ ลูกชายเจ้าละ โซเล่ครับโซเล่เต็มที่ไปเลยอ่า action เนี่ย action เนี่ยเออ ดึงขึ้นบ่ได้ครับดีครับอันตรายครับดึงขึ้นบ่ได้แหสิขาด อืม ดึงขึ้นบ่ได้นะครับเด้อนี่เนี่ย เออ นะ <laughs> ไม่ไพ่กดข้อไว้ โอเคครับ โอ้ดินท่าพาดคือคุณ นี่อุ้มอุ้มเลี้ยวอุ้มเลี้ยว นี่โอ้ บึ้มบึ้มเลยครับ มีแต่บึ้มบึ้มครับ เหมือนว่ามันพูดร้อยคุณบ่นี่ มันเป็นร้อยคุณบ่ มันเป็นร้อยคุณบ่นี่พ่อ ฮอดร้อยอยู่อ่ะ
แล้วใจ
ร้อยกว่า
ลุงว่าเจอ
ตามเจ้าก็สิร้อยกว่านี่ละ
สามเจ้าบ่นี่ โอ้
ไปไปนั่ง มา
ยอดเลย
เนี่ย
จังซี่แหละครับ
ไปน้ำมูอาดลาดเลยว่าหมู่บ้านไหน
มาแล้วมาแล้วโอ้เปิดมาแล้วครับ
เอาเจ้า
นี่อันนี้ยกย่อได้บ่นี่โอ้ยของแท้เลยครับนี่ยกยอครับ
นี่จะใคร
นี่เอ้ยไม่อยากเบา เอาย่ายย่ายยกขึ้นมาย่าย อย่ายกสูงไหล
โลกสูง
คุณเอิดเออ คุณ โอเคครับ สุดยอดเลย
มากดมากด
กินเขาคางเถียงครับกินเขาคางน้องนะครับเด้อมื้อนี้นะครับ อืม ต้มปลาต้มปลาต้มปลา
ตัวแล้วบอกเบรกเบรกเบรกกูตั้งหลังกูเบรกไอ้เนี่ย ตามเขาจะหลอดกลางวงดิ
ริมหนอง
มันใครก็ ใส่ผ้า เขาไปเอา
สวย งาม
ลงไปมันปะ ลงมาหน้าไปไป ไปแล้วย่างไปบัก ตรงอ่างครึ่งหนึงอยู่บักเงาพี่แม่หางมันปวดหัว ไปกูตาย ใจหน่อยไงมันก็เมาหรอกละบัง
นี่เอ้ยไม่กินเขา
ตันน้องไปใจหน่อยไงใจ
ได้กับได้กับ
บอกไอ้ไป
เกิดมาเมาเอียนลูกอีแขกมาตั้งเด้อเนี่ย
บรรยากาศ
กูละสามสิบบาทหวานช้าเล้งเขานะ